สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการสนทนาภาษาแรงงาน ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่าทำไมทั่วโลกถึงต่อต้านการใช้แรงงานเด็ก เด็กสามารถทำงานได้หรือไม่ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกาญจนาภูลแก้ว ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้เกียรติมาไขข้อข้องใจในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะผอ.ไม่ทราบว่าทำไมเราต้องมีการต่อต้านการใช้แรงงานเด็กนะคะ ตกลงแล้วเด็กสามารถทำงานได้ไหมคะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทางรายการสนทนาภาษาแรงงานนะคะซึ่งเป็นรายการที่ถ่ายทอดทาง YouTube Channel ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอย่างอื่นต้องบอกว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้เด็กทำงานเราอยากเพราะเด็กเราก็คืออนาคตในการพัฒนาประเทศแล้วเป็นกำลังสำคัญที่จะก่อสร้างทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าเราอยากให้เด็กทำงานไหม เราคงอยากให้เด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้วพร้อมที่จะทำงานโดยเป็นการทำงานที่มีคุณภาพชีวิตมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามเราคงต้องปฏิเสธไม่ได้ ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามีเด็กเข้าสู่การทำงานในปัจจุบันนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งถามว่าหลักการเนี่ยในตัวหลักการกฎหมายระหว่างประเทศก็ตามหรือในหลักการขององค์การแรงงานระหว่างประเทศที่เป็นคนดูแลในเรื่องของแรงงานรวมทั้งหลักสถิติแห่งชาติเขาบอกว่าเด็กทำงานคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องแยกประเด็นระหว่างแรงงานเด็กกับคำว่า
เด็กทำงาน
เด็กทำงาน นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเด็กทำงานเนี่ยปกติในหลักการที่บอกมาทั้งเบื้องต้นเนี่ยเด็กที่อายุระหว่าง ห้าถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยเรียนหนังสือไปด้วยหรือว่าเรียนหนังสืออย่างเดียวแล้วทำงานไปด้วยเนี่ยได้ทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขามีการทำงานตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปโดยได้รับค่าจ้างหรือค่าตอบแทนในเรื่องอื่นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเป็นเด็กที่ทำงานได้เพราะฉะนั้นนี่คือ
ค่ะ
ความนิยามคำจำกัดความของคำว่าเด็กทำงานแต่อย่างไรก็ตามกรณีที่คำว่าแรงงานเด็กเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันเพราะแรงงานเด็กมันจะมีกำหนดอายุด้วยชั่วโมงการทำงานต่อสัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเป็นเด็ก
ทำงาน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีอยู่คนแถวบ้านที่อายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีทำงานในเชิงเศรษฐกิจก็หมายถึงว่าเขาทำงานและได้รับค่าตอบแทนต่างๆเนี่ย
ได้เงินอ๋อค่ะ
ทุกประเภทจะถือว่าเป็นแรงงานเด็ก
แรงงานเด็ก
เราใช้คำว่า child labor
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเด็กทำงานนี่เวลาที่ภาษาทางหลักการระหว่างประเทศเขาจะใช้คำว่า child in employment นะนะคะเพราะนั้นเด็กอายุ
ค่ะ
ห้าถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ด ปีทำงานเชิงเศรษฐกิจใดๆ
เอ็ดปี
ถ้าทำงานปุ๊บถือว่าเป็นแรงงานเด็ก อันนี้คือกลุ่มแรก
ค่ะ ค่ะ
พอกลุ่มที่สองกรณีที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ปี
ค่ะ
ถ้าทำงานในงานอันตราย
ค่ะ
ซึ่งแต่ละประเทศก็จะต้องไปกำหนด รวมทั้งมันมีหลักการระหว่างประเทศว่างานอันตรายคืองานประเภทใด
อืม
หรือกระทั่งทำงานที่ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่ เด็กกลุ่มนี้ถ้าทำงานมากกว่า
อ๋อ
สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เราถือเป็นแรงงานเด็กแล้ว
ค่ะ แรงงานเด็ก
แต่กลุ่มสุดท้ายที่มาใกล้เคียงกับกฎหมายของเราหน่อยก็คือกรณีที่เด็กอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้ถ้าทำงานในงานอันตราย
ค่ะ
หรือทำงานต่อสัปดาห์มากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ถือเป็นแรงงานเด็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่างานอันตรายเนี่ยที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เด็กเป็นสามกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงได้แยกได้เป็นสองประเภทก็คือลักษณะงานหรือสภาพการทำงานที่เป็นอันตรายกับอีกอันก็คือชั่วโมงการทำงาน
ค่ะ
ซึ่งหลักการถ้าเกิดทำงานมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ปุ๊บถือว่าเข้าข่ายเด็กทำงานอันตราย
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นสับเซตตั้งแต่เด็กทำงาน
ค่ะ
มาสู่เป็นแรงงานเด็ก
ค่ะ
แรงงานเด็กอาจจะไม่ได้เด็กทำงานอันตราย แต่ถือว่าทำงานชั่วโมงการทำงานตามที่บอก
ค่ะ
แต่มันจะมีกลุ่มสุดท้ายที่อยู่ในส่วนใจกลางของนี่ก็คือคำว่าเด็กที่ทำงานในงานอันตราย
อ
ซึ่งตรงเนี้ยื
ม
ในส่วนของประเทศไทยเราต้องใช้คำว่าประเทศไทยเราได้ให้สัตยาบันของอนุสัญญา
ค่ะ ค่ะ
ว่าด้วยอายุขั้นต่ำในการจ้างงานนะคะ
ค่ะ
ที่เราจะเรียก ไอ แอล โอ ละกัน
ค่ะ
อนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งสามแปดซึ่งตรงนี้เราให้สัตยาบันตั้งแต่ปี
ค่ะ
สี่แปด ตรงนี้พอเราพอเราทำปุ๊บเราเอาหลักการของอนุสัญญามากำหนดในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามีหมวดสี่เป็นการเฉพาะเลย
ค่ะ
ว่าคุณจะให้เด็กทำงานหมวดการใช้แรงงานเด็ก เราใช้คำว่าหมวดการใช้แรงงานเด็ก
ค่ะ
แต่กฎหมายในประเทศไทยเรายังไม่เคยมีนิยามของคำว่าแรงงานเด็กเพราะฉะนั้นเราบอกว่าห้ามจ้าง
อืม ค่ะ
ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กต่ำกว่า
ค่ะ
สิบห้า ปีทำงาน
ค่ะ
อันนี้คือเป็นกฎข้ออ้างซึ่งเราอิงมาจากตัวอนุสัญญา
ค่ะ
นอกจากนี้ทำงานเวลาตั้งแต่สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าก็ทำไม่ได้
ค่ะ
หรือเด็กจะทำงานในบางประเภท ซึ่งประเทศไทยก็มีประกาศงานบัญชีรายชื่องานอันตรายที่ทำโดยเป็นประกาศกระทรวงแรงงานนะคะ เช่นงานหล่อหลอมโลหะ
ค่ะ
งานในกิจการบางประมง
อืม
งานที่ใช้เลื่อยวงเดือน อันนี้คือลักษณะงาน
ค่ะ
แต่เรายังมีสภาพการจ้าง เช่นทำงานในโรงผับบาร์
ค่ะ
หรือทำงานในโรงฆ่าสัตว์
ค่ะ
หรือกระทั่งทำงานที่ในช่วงเวลาที่ยาวนานเกินกว่ากฎหมายกำหนด นี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่กำหนดในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราใส่ใจกับประเด็นปัญหาเหล่านี้อย่างมาก แต่ยังไงก็ตามมัน เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยก็ยังมีการใช้เด็กทำงาน หรือทำหรือเป็นแรงงานเด็กหรือเป็นแรงงานเด็กที่ทำงานในงานอันตราย
ค่ะ
แต่สุดท้ายเราก็ต้องขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ สรุปแล้วคือตามมาตรฐานถ้าเป็นเด็กทำงาน
อืม
อ่าสมมุติว่าอายุ สิบสามถึงสิบ
อืม
สี่ ปี ห้ามทำงานเกิน สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อ่ะ
ถือว่าเป็นเด็กทำงาน แต่ถ้าเป็นภายใต้กฎหมายของประเทศไทยล่ะคะทำได้ไหมคะ
ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยเราบอกว่าถ้าคุณห้ามจ้าง
ค่ะ
ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจ้างปุ๊บผิดกฎหมายมีบทบัญญัติในการลงโทษ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะจ้างเด็กอายุสิบห้า
อืม ค่ะ
มากกว่า สิบห้า นะ แต่ไม่ถึง สิบแปด ปีเราถือว่าเป็นการจ้างเด็กทำงาน ก็จะต้องเข้าหมวดการใช้แรงงานเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเช่น
อ๋อ
ไม่ทำงานในช่วงเวลา สี่ทุ่มถึง หกโมงเช้าห้ามทำงานยกของหนักสมมุติเกิน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้า กิโลหรือว่าห้ามทำงานในที่สูงเพราะเด็กมันมีโอกาสที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
คือเด็กเนี่ยเขาถือว่าทางในหลักการระหว่างประเทศถือว่าเป็นการทำเป็นกลุ่มที่ vulnerable group ก็คือกลุ่มที่มีโอกาสที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเกิดคุณมีการจ้างเด็กต่ำกว่า
อืม
สิบห้า ปีผิดกฎหมายแน่ๆแต่ถ้าคุณจ้าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีทำได้ แต่ทำงานประเภทไหน ทำงานในเวลาไหนรวมทั้งถ้าเกิดคุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ค่ะ
มันมีบทบัญญัติลงโทษ ซึ่งโทษปรับเราสูงค่ะ ตั้งแต่ สี่แสน จนกระทั่งถึง แปดแสน บาท ต่อลูกจ้างหนึ่งคน
อืม ค่ะ
หรือจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าคุณให้เด็กทำงานในอันตราย
ค่ะ
แล้วเด็กมีประสบปัญหาไม่ว่าจะประสบอุบัติเหตุจากการทำงานหรืออะไรก็ตาม อันนี้โทษสูงยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นมันเป็นต่อราย
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นมันทำให้สถิติในเรื่องของการดำเนินคดีของเราต่างๆ
ค่ะ
ถ้าดูณปัจจุบันเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง เพราะว่าในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเคยทำงานในหน่วยปฏิบัติเป็นสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมาก่อนนะคะ มีปรับอยู่รายหนึ่งถามว่าเราเราบางทีเราก็เข้าใจว่าเขาไม่รู้หรอก แต่ในเมื่อคุณมีการจ้างแล้วคุณไม่ดูแลเด็กแล้วเด็กถึงแต่อันตรายเนี่ย สองรายรายละแปดแสนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะต้องดำเนินการ เพราะถามว่าถ้าเราไม่ทำ
ค่ะ
เราไม่มีการดำเนินการ เด็กซึ่งจะเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศจะทำยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเรายังมีการเด็กทำงาน เพียงแต่เราจะทำยังไงให้การใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย หรือว่ากระทั่งการใช้แรงงานเด็กให้เป็นไปตามที่กฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อื ม
กำหนด
ยังไงเหรอคะการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายอะค่ะมัน
ต้องถามว่าเนื่องจากว่าเรามีเมื่อกี้ที่พูดบอกว่าเราให้สัตยาบันอนุสัญญาฉบับที่หนึ่งสามแปดอันนั้นเป็นเรื่องอายุขั้นต่ำ
ค่ะ อายุขั้นต่
แต่เรายังมีประเด็นที่อีกอนุสัญญาอีกฉบับหนึ่งเป็นอนุสัญญาฉบับที่หนึ่งแปดสองอันนี้จะเราให้สัตยาบันก่อนนะคะตั้งแต่
ำค่ะ
สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
อนุสัญญาฉบับนี้จะกำหนดบอกว่า การดำเนินการโดยทันทีหรือเฉียบพลันเพื่อขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายแต่มีคำว่าที่สุด เพราะมันมีมาจากคำภาษาอังกฤษ
ที่สุด
ตรงนั้นก็คือคำว่า worst form of child labor ตรงนี้เราให้สัตยาบันไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อประเทศไทยให้สัตยาบัน มันก็จะต้องกำหนดโดยว่าเราต้องมีพันธกิจในการที่จะดำเนินการตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ต้องพัฒนากฎหมายภายใน ซึ่งตรงนี้รูปแบบของการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายที่สุดเนาะ เราจะใช้คำว่าที่เลวร้ายที่สุด
ค่ะ เลวร้ายที่สุด
มีอยู่สี่รูปแบบ
ค่ะ
รูปแบบแรกก็จะเป็นเรื่องของการใช้แรงงานทาสหรือการเอาเด็กมาทำงาน
ค่ะ
โดยที่เด็กไม่เต็มใจ
ค่ะ
เช่นสมมุติเราบอกว่าแม่เป็นหนี้
ค่ะ
กับนายจ้างแล้วก็ส่งเด็กมาทำงาน
ค่ะ
เด็กไม่เคยได้รับค่าจ้างเลย เพราะว่าแม่เอาเงินไปใช้ก่อนแล้วหรือกระทั่งเด็กมาทำงานแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
นายจ้างส่งเงินให้ พ่อแม่โดยที่เด็กอยู่อยู่ทำงานแต่ไม่ได้รับค่าจ้าง อันนี้คือกรณีแรกซึ่งรวมถึงกรณีที่เราใช้เด็กในการติดกำลังต่อสู้อาวุธ
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยคงไม่มีอย่างนั้นแต่อันนี้เป็นประเด็นแรกนี่คือรูปแบบแรก
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบที่สอง ถ้าเกิดเรามีการใช้แรงงานเด็กในเรื่องการใช้การจัดหาการนำพาเพื่อเอาเด็กมาค้าประเวณี
ค่ะ
หรือกระทั่งแสดงสื่อลามก หรือกระทั่งมีการผลิตสินค้าสื่อลามก กรณีนี้คือรูปแบบที่สองถือเป็นรูปแบบของการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายที่สุด
ที่ ค่ะ
รูปแบบที่สาม ตรงนี้ก็จะเป็นมีสถิติค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องการใช้ให้เด็กกระทำในเรื่องของสิ่งที่ผิดกฎหมาย เช่นผลิตยาเสพติด
อืม
หรือค้ายาเสพติด
ค่ะ
นี่คือรูปแบบที่สามส่วนรูปแบบที่สี่
ค่ะ
คือรูปแบบสุดท้ายของตัวอนุสัญญา
ค่ะ
ว่าด้วยการขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย
ค่ะ
คือรูปแบบเรื่องของการทำงานอันตรายที่พูดมา แต่การทำงานอันตรายเนี่ยมันมีสองนัยยะ
อืม ค่ะ
คือชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานมากกว่า
ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ค่ะ
แต่เราแยกตามอายุนะ อันนี้คือหลักการเบื้องต้นก่อนอีกอันก็คืองานที่ลักษณะงานที่พูดมาว่าเป็นงานอันตราย
ค่ะ
หรือสภาพสถานที่ทำงานที่เป็นอันตราย เหล่านี้คือสิ่งที่เรานำหลักการนั้นมาทำเป็นทั้งในเรื่องของกฎหมายเราเอง แล้วก็มีส่วนในเรื่องของที่จะทำตามประกาศบัญชีรายชื่องานอันตรายสำหรับเด็กที่เราห้ามทำ ตรงนี้แหละค่ะที่ที่เราจะต้องช่วยกันทำความเข้าใจและช่วยกันเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ตามเราเจออย่างนี้ เราจะทำยังไง เราจะแจ้งใคร นี่คือประเด็นที่เราพยายามขับเคลื่อนอยู่
อืมค่ะแล้วสรุปว่าในประเทศไทยมีไหมคะมีมีเด็กที่ทำงานในรูปแบบที่เลวร้ายหรือมีทำงานอันตรายเรามีพบบ้างไหมคะ
โอ้ ปฏิเสธไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราต้องยอมรับความจริงส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ เราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้เรามีการทำการสำรวจ
ค่ะ
แรงงานเด็กครั้งแรก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต้องใช้คำนี้ ปี ห้าเก้า แต่ตอนนั้นเป็นการดำเนินการที่ทางองค์การแรงงานระหว่างประเทศยังไม่ได้มาร่วมแต่มีทางสำนักงานสถิติแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นภาคีของเราที่ดีมาก เรามีการสำรวจเบื้องต้นไปก่อนนะตอนนั้นนะคะ แต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นยังไม่สามารถที่จะเป็น แสดงถึงนัยยะสำคัญของการใช้แรงงานเด็กได้ แต่พอมาปี หกหนึ่ง ประมาณปลายปลายปีนะคะ เรามีการความร่วมมือระหว่างตัวองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความร่วมมือระหว่างสำนักงานสถิติแห่งชาติ เรามีการให้ผู้เชี่ยวชาญมี video conference ระหว่างที่สำนักงานแรงงานระหว่างประเทศประจำนครเจนีวาเนี่ยมีการมาว่าประเด็นคำถามที่เราจะกำหนดในแบบสำรวจนี้เราจะทำยังไง
ค่ะ
ซึ่งเราสำรวจไปพร้อมกับการสำรวจกำลังแรงงานซึ่งทางสำนักงานสถิติแห่งชาติทำอยู่แล้วตรงนี้เราพบค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าสถิติเยอะไหม มันเป็นตัวแทนที่จะกำหนดได้ไหม เรามีสำรวจผลประกาศปี หกสอง อันนี้เป็นการสำรวจในระดับที่สื่อได้ถึงระดับประเทศระดับภาค
ค่ะ
แต่เรายังคงลงไม่ได้ไปในรายจังหวัด
อืม
แต่ยังไงก็ตามมันเป็นข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งจากการสำรวจเนี่ยจำนวนแรงงานเราใช้คำว่าอายุ ห้าถึงสิบเจ็ด ปีถือว่าเป็นเด็กทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบ ล้านคนนะคะซึ่งเป็นเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงในจำนวนนี้เราพบว่ามีเด็กที่อายุ
ค่ะ ค่ะ
สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยทำงานอยู่ประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ สี่แสนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยของเด็กทำงานเข้าข่ายเป็นแรงงานเด็ก หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
ถามว่าเยอะไหมก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะดู หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ
คือเข้าข่ายแรงงานเด็กนี่หมายถึงว่าเป็นการทำงานที่ถูกกฎหมายเหรอคะ
อ่าเข้าข่ายแรงงานเด็ก
ตั้งแต่สิบห้าปี
ห้าถึงสิบเจ็ด ปีเป็นเด็กทำงานแต่ว่าเมื่อไหร่เข้าข่ายแรงงานเด็ก
ค่ะ
มันก็จะมีการกระทำที่ผิดกฎหมาย หรือทำงานประเภทงานอันตราย อันตรายที่เราที่บอกอืม
หมายถึงว่าอายุที่ต่ำกว่า สิบห้าหรือว่าทำงานในลักษณะรูปแบบที่เลวร้าย
อ่า ใช่ก็จะเข้าข่ายใช่ค่ะซึ่ง
หรือว่ามีงานอันตรายจะเป็น อ๋อนี่เราก็เรียกว่าแรงงานเด็ก
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นแรงงานเด็ก แต่เราจะพูดถึงเด็กที่เข้าข่ายเป็นแรงงานเด็กแล้วทำงานในงานอันตรายด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราพบบอกว่า อ่า ส่วนใหญ่ก็จะทำงานอยู่ในภาคเกษตรนะคะ แล้วก็ในภาคบริการก็มีส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยถามว่ากรมทำอะไรไหม กรมทำค่ะ คือหลังจากที่เราได้ข้อมูลสถิติการสำรวจ ซึ่งประกาศปี อ่า เรามีการสำรวจปลายปี หกหนึ่ง แต่เรามีเริ่มมีการดำเนินการในปี
ค่ะ
หกสอง หมายถึงเผยแพร่ เราก็จะสร้างให้ภาคีเครือข่ายของเรา ซึ่งเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนการดำเนินการของเราเนี่ยก็แจ้งให้เขารู้ว่าตอนนี้มีสถานการณ์อย่างนี้นะ
ค่ะ
อย่างน้อยให้เขาเป็นนำสถิติเหล่านี้ไปเป็นตัวที่จะกำหนดแผนงานนโยบายในการดำเนินการเพื่อขจัดการใช้แรงงานเด็ก เพราะเราพูดถึงว่าการขจัดการใช้แรงงานเด็กเราไม่ได้พูดถึงองค์การแรงงานระหว่างประเทศอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เรายังพูดถึงองค์การยูนิเซฟ
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์การที่เกี่ยวกับเด็ก แล้วเรายังพูดถึงองค์การสหประชาชาติ ซึ่งเขาได้กำหนดในเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน มันมีเป้าหมายที่ข้อที่ แปดจุดเจ็ด นะคะซึ่งตรงนี้เขาพูดเลยบอกว่าจะต้องยุติหรือทำให้หมดไป
ค่ะ ค่ะ
ภายในปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ปีอะไรคะคุณแหม่ม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
ใช่ไหมคะ เหลือระยะเวลาอีกกี่ปี ซึ่งตรงเนี้ยปกติ
ห้าปี
ไอ แอล โอ เขาจะมีการสำรวจ ต้องใช้คำว่าสำรวจและประมาณการเด็กทั่วโลกซึ่งจะทำรอบทุก
ค่ะ ค่ะ
สี่ ปี แล้วก็ประกาศผลปีถัดไป
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็คือปี ห้าเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประกาศปี หกสิบ เป็นการทำครั้งที่ ห้า
ค่ะ
จำนวนเด็กมันลดลง
ค่ะ
แล้วประเทศไทยก็ถ้าถามว่าสถิติที่เราเทียบกันก็ลดลงค่ะ แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีการใช้แรงงานเด็กอยู่ เพียงแต่กลไกในการขับเคลื่อนเนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยกระทรวงแรงงานอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
เรามีนโยบายและแผนระดับชาติเรื่องขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายเนี่ยเรามีตอนนี้เป็นแผนที่สองกำลังจะสิ้นแผนแล้วนะคะก็บอกว่ากำลังจะสิ้นแผนสิ้นแผนในปี
ค่ะ ค่ะ
หกสาม
หกสามอ๋อ
ซึ่งตรงนี้ค่ะเรากำลังดำเนินการอยู่เพราะตรงนั้นตรงนี้เป็นกลไกขับเคลื่อนเพราะเราจะกำหนดอยู่ห้ายุทธศาสตร์ต้องใช้คำนี้ยุทธศาสตร์ในเรื่องแรกถ้าเกิดใครได้ยินเรื่องการค้ามนุษย์บ่อยๆมันก็จะมียุทธศาสตร์ในเรื่องการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
การช่วยเหลือการให้การคุ้มครองการพัฒนาและบังคับใช้กฎหมายอันนี้เป็นกลไกที่สำคัญยุทธศาสตร์ที่สี่ของเราก็จะเป็นเรื่องภาคีเครือข่ายเพราะเราทำงานคนเดียวไม่ได้กรมสวัสดิการถามว่าถ้าสมมุติว่าตอนไปตรวจเราไม่เจอการใช้แรงงานเด็กแต่อีกสักพักเขามีประเด็นที่เขามีการหลบซ่อนหรืออะไรก็ตามถามว่าเราจะรู้ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปตรวจเนี่ยเราดูณสถานะตรงนั้นแล้วเราบอกว่ามีการใช้แรงงานเด็กส่วนยุทธศาสตร์ที่ห้าในเรื่องของนโยบายแผนชาติซึ่งกระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพหลักเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าก็คือในเรื่องของการติดตามประเมินผลแล้วก็การทำงานให้เป็นระบบซึ่งตรงนี้เรามีตั้งยี่สิบหกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ภายใต้แผนชาติซึ่งเป็นแผนห้าปีหกปีเนี่ยนะคะซึ่งจะสิ้นสุดในปีหกสามแล้วตอนนี้เราก็กำลังพยายามดำเนินการที่เราจะจัดจ้างคนที่จะมาประเมินแผนเราเพราะถามว่าแผนเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นตัวกรอบหลักแต่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำยังไงทั้งในแง่ของแผนกฎการการพัฒนาบังคับใช้กฎหมายอันที่หนึ่งอันที่สองในเรื่องที่เราจะทำแผนงานทางสังคมหรือว่าในเรื่องของการที่เราจะดูแลเด็กเราคงทำคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นกลไกเหล่านี้ภายใต้แผนงานชาติซึ่งมันมีกฎหมายอื่นๆรองรับอีกเนี่ยเราจะต้องทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นถามว่ามันก็ยังปฏิเสธไม่ได้นะคะเราก็คงต้องขับเคลื่อนการดำเนินการในในระยะต่อไป
ค่ะ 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 ตอนนี้คือยังสงสัยอยู่ไม่เลิกเลยนะคะว่าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะคะมันเป็นวัฒนธรรมเนาะที่ว่าเด็กต้องกลับมาช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้าน
อืม
อย่างสมมุติว่าตัวเองเปิดร้านขายของชำนะคะเด็กเลิกงานมาแล้วก็มาช่วยเราขายของ ซึ่งมันก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นงานอันตรายนะคะ
อ่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นช่วงบางทีอาจจะเปิดถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
อ่ะใช่ใช่
เงี้ยเรามันมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะกระทบ เด็กก็ยังได้ไปโรงเรียนยังได้กินดีอยู่ดีนะคะ ได้พักผ่อนนอนหลับสบาย แล้วแต่ว่า ต่างชาติเขาจะมองเรายังไงนะคะ
อ่ะมอง
เราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจเราว่ามันไม่ได้กระทบกับเด็กเลยนะคะ
เป็นประ รู้สึกเหมือนกันค่ะ พอมันมีโอกาสที่มาสัมผัสทั้งในเรื่องของเวทีภายในประเทศเองหรือเวทีภายระหว่างประเทศเองถามว่าเป็นประเด็นปัญหาที่หลายประเทศคงเจอ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกทาง ดรแหม่มไว้ว่าเรายังไม่เคยมีนิยามคำว่าเด็กทำงาน เพราะฉะนั้นเราเพิ่งมีการสำรวจเด็กเป็นครั้งแรกในปีหกสิบเอ็ด
อืม ค่ะ
และประกาศผล หกสิบสองซึ่งตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็อยู่เราจะต้องดำเนินการต่อไปก็คือกำหนดประเภทที่เด็กสามารถทำงานได้ ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่ ตรงนี้มันต้องอิงหลักการระหว่างประเทศ
ค่ะ
แล้วเราก็คงต้องดึงภาคีเช่น สมมุติกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
อ่ะอันที่หนึ่งเขามีเพราะว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขามีพรบคุ้มครองเด็ก
ค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามอนุสัญญาสิทธิเด็ก ซึ่งเขาให้สัตยาบันไปแล้วเหมือนกับเราเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังมีประเด็นในเรื่องของพระพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ซึ่งมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ถ้าเกิดเอาเด็กเป็นแรงงานบังคับอย่างนี้อีก
ค่ะ
แล้วกระทั่งในส่วนของ ไอ แอล โอ เราก็ต้องดึงเข้ามาว่าถ้าเราจะกำหนด เด็กทำงานเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาว่าพอเรามาเจอเพราะในสภาพวัฒนธรรมถามว่าตอนเด็กๆเราช่วยพ่อแม่ทำงานไหม
ช่วยอะค่ะ ช่วย
จำได้ว่าตั้งแต่ตัวเองเป็นเด็กมา
ใช่ ค่ะ
แม่ขายของเราก็ต้องไปช่วยแต่ว่าถามว่าช่วยบนสิ่งนั้นมันก็คือเป็นการช่วยที่มันเป็นวัฒนธรรมประเทศไทยถามว่ามันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะให้เขาทำงานแต่ทำยังไงก็ตามที่เราจะให้เขาทำงานโดยที่เขายังสามารถเรียนไปด้วยได้แล้วไม่มีผลกระทบต่อด้านร่างกายและจิตใจเพราะหลักของการของระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะคำนึงว่าการทำงานเนี่ยมันมีผลกระทบต่อร่างกายไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จิตใจเด็กไหมมีผลกระทบต่อด้านสังคมไหมรวมถึงกระทบต่อการเรียนไหมเพราะนั้นเป็นประเด็นสำคัญซึ่งเราก็ได้ดำเนินการอยู่นะคะอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทราบไหมคะว่าเรามีการจัดตั้งศูนย์เลี้ยงดูบุตรของลูกจ้างที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดนครปฐมเรามีการดำเนินการนะคะแต่ถามว่าเราทำแล้วเรามีการจ้างครูพี่เลี้ยงเรามีการดำเนินการต่างๆเพื่อให้เด็กเหล่านี้ซึ่งเป็นบุตรของผู้ใช้แรงงานเนี่ยเข้ามาสู่
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระบบอย่างน้อยเป็นการดูแลเด็กใน
ค่ะ
ขั้นพื้นฐานนะคะสำหรับการที่ที่ถ้าทางดรแหม่มพูดถึงว่าเด็กทำงานได้ไหม ถามว่าในชีวิตครอบครัวเราชีวิตตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไงก็ตามมันเป็นทำให้เกิดความรักสามัคคีเพราะฉะนั้นถามว่าเด็กทุกคนจะ
ค่ะ
มีเงินในการที่จะตัวเองที่จะเลี้ยงดูตัวเองอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้พ่อแม่เขาก็ต้องช่วยพ่อแม่เพราะนั้นเป็นรูปแบบของวัฒนธรรมเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงไม่ให้เด็กทำงานในงานอันตรายแล้วก็ทำงานที่อยู่ได้เช่นเราเจออยู่แล้วว่าเด็กอาจจะช่วยพ่อแม่ตอนเมื่อสมัยก่อนเราจะเจอเรื่องเด็กทำงานในไร่อ้อยคงเคยได้ยิน
ค่ะ อย่างนี้โดนจับไหมคะ พนักงานตรวจแรงงานจะไปจับเจ้าของไร่ไหมคะ
เราก็ต้องมีการดำเนินการแต่ถามว่าในชีวิตจริงอ่ะ
ค่ะ
อันมันอันนี้มันเกิดจากการที่เขาลงไปอาจจะเป็น
ค่ะ
เอ็น จี โอ ก็ได้หรือเขาไปพบเจอแต่ในสภาพปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เรามีความร่วมมือกับทางกรมโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
กรมกระทรวงอุตสาหกรรมต้องใช้คำนี้เป็นที่เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมน้ำตาล
ค่ะ
ปัจจุบันเขาใช้เครื่องมือมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เขาใช้เครื่องมือเขามีการให้กู้ที่จะเอาเครื่องมือมาดำเนินการเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดแรงงานเด็กในกลุ่มนี้ อย่างอย่างอ่าเรียกว่าเกือบจะหมดไปในช่วงฤดูหีบอ้อยหรือว่าฤดูตัดอ้อยนะคะแต่ไงก็ตามตรงเนี้ยเราก็ได้พยายามที่จะส่งเสริมส่งเสริมให้หน่วยปฏิบัติของเราเรามีตั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดและมีทั้งสิบเขตพื้นที่ลงไปเหล่านี้ค่ะลงไปช่วยดูว่าให้ความรู้เขาว่าถ้าเกิดคุณทำงานอย่างนี้คุณทำงานได้หรือว่าก่อนจะเข้าสู่ตลาดแรงงานองค์ความรู้ที่คุณจะต้องรู้เนี่ยเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันค่ะว่ากรณีอย่างเงี้ยบางทีเด็กอาจจะเข้าไปแวบเดียวยกตัวอย่างกรณีการทำไอ้พวกอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำละกัน
ค่ะ
บางทีอ่ะถามว่าอันนี้กรณีต่างแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะเห็นได้ชัดคือบางทีถามว่าเขา
ค่ะ
มีลูก
เอาไปเลี้ยง
เขาก็เอาไปเลี้ยงแต่บางทีจังหวะที่
อ๋อ
อ่าองค์กรอื่นไปถ่ายอาจจะเจอจังหวะพอดีแต่จริงๆเด็กอาจจะไม่ได้ทำงานหรืออาจจะมีบางส่วนแต่ถามว่าบางส่วนเนี้ยตรงเนี้ยเราก็พยายามเข้าไปส่งเสริมทำความเข้าใจว่าคุณจะเอาเด็กที่อายุเท่านี้มาทำงานไม่ได้แต่ถ้าคุณมีการทำงานแล้วคุณมีค่าจ้างปุ๊บคุณก็ต้องดำเนินการตามหมวดการใช้แรงงานเด็กของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเพราะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
เราอาจจะไม่ใช่โดนเฉพาะกฎหมายของพนักงานของเราในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานถ้าคุณอาจจะโดนในส่วนของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเด็กก็ได้หรือโดนในส่วนของเรื่องค้ามนุษย์ก็ได้ถ้าสมมติเขาไปตรวจพบเจอแล้วมีการคัดแยกปรากฏว่าอ้าวตายละเด็กทำงานได้เงินแล้วทำให้เด็กทำงานในเวลากลางคืนแล้วไปขัดเด็กไม่ได้เรียนเลยและเด็กสภาพจิตใจแย่มันอาจจะเข้าสู่ในกระบวนการซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องช่วยกันในฐานะภาคีเครือข่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในช่วงปัจจุบันนี้มีสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ
อืม
ซึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจเกิดภาวะช็อกไปทั่วประเทศ มันจะมีผลอะไรไหมคะที่กระทบต่อเด็กที่ยังทำงานอยู่แล้ว แล้วกระทบต่อรายได้เขาไหม หรือว่า เอ่อ ทางบริษัทหรือสถานประกอบกิจการอยากลดต้นทุนทำให้จะก่อให้เกิดการใช้แรงงานเด็กเพิ่มขึ้นไหมคะ อย่างนี้
คือคือต้องต้องใช้อย่างนี้ณสถานการณ์นี้ในฐานะที่ตัวเองอยู่กองคุ้มครองแรงงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในในเรื่องของกรณีที่ผลกระทบของสถานประกอบการที่ได้รับจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้าเนี่ย
ค่ะ
สถิติ การใช้การหยุดกิจการชั่วคราวมาตรา เจ็ดสิบห้า นะคะซึ่งมีทั้งในส่วนของหยุดกิจการทั้งหมดเลยหรือบางส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าในเรื่องของโรงแรมในเรื่องของท่องเที่ยวแต่กลุ่มเหล่านี้การจ้างแรงงานเด็กจะน้อยการผลิตก็มีส่วนน้อยแต่ยังไงก็ตามเราไม่ได้นิ่งเฉยเรามีในกรณีที่สมมุติเขามีการใช้
ค่ะ น้อยอืม ค่ะ
เด็กทำงานอย่าใช้คำว่าแรงงานเด็กแรงงานเด็กแล้วมันดูเป็นคำที่มันเหมือนกับส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราใช้ว่ากรณีที่มีการจ้างเด็กทำงานถ้าเด็กอายุ
ค่ะ รุนแรงนะ โอเคค่ะ เด็กทำงาน
สิบห้าถึงสิบแปด ปีแล้วอยู่ในกระบวนการผลิตกรมเราก็เข้าไปส่งเสริมว่าถ้าคุณมีการจ้างเด็กทำงานในช่วงสถานการณ์อย่างนี้คุณจัดเวลาเด็กให้เด็กพักเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เด็กทำงานสี่ชั่วโมงต้องพักหนึ่งชั่วโมงในช่วงระหว่างสี่ชั่วโมงคุณต้องจัดเวลาพักอย่างนี้ไหมแล้วการเรียนของเขาเป็นไงแล้วเรามีกระทั่งกระทำบอกว่าเราคงเคยได้ยินบ่อยๆถ้าเกิดใครติดตามท่านผู้ชมที่มีการติดตามในเรื่องของรายการช่อง YouTube Channel ของกรมสวัสดิการคงจะเห็นว่ามีประเด็นว่าเราไปส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด มาตรการเรามีนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเช่นมีการกำหนดนโยบายไหมมีการจัดอุปกรณ์ในการที่จะป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไหมหรือกระทั่งมีอุปกรณ์ล้างมือมีเจลไหมซึ่งตรงนี้แหละค่ะเรามีการรวบรวมข้อมูลเป็นระยะเราก็ป้องกันเหมือนกันเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเด็กถ้าอายุ
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบแปด ปีถึงเขาจะมีเติบโตอยู่ในระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไงก็ตามเป็นกลุ่มที่จะต้องมีโอกาสพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้ชมในส่วนรายการนี้ถ้ามีประเด็นที่สงสัยอยากซักถามหรือท่านมองว่าเฮ้ใช่หรือเปล่าท่านก็ยังสามารถติดต่อเข้ามาประสานงานที่เราได้ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าท่านจะเป็นกลไกของเราส่วนหนึ่ง
พัฒนาต่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะทำงานโดยลำพังเพียงผู้เดียวในการที่จะขจัดการใช้แรงงานเด็กไม่ใช่แค่แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายแต่เป็นการขจัดการใช้แรงงานเด็กทั้งหมดถามว่าเราทำคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญซึ่งก็อยากจะให้ผู้ชมทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
YouTube Channel เนี่ยให้ความสำคัญต่อนี้ถ้ามีประเด็นสงสัยซักถามหรืออยากจะแจ้งเบาะแสอะไรก็สามารถบอกกับเราได้แต่ในอันในช่วงที่โอกาสที่จะครบวันอ่าปกติวันที่
ค่ะ
สิบสอง มิถุนายนนะคะทุกปี
ค่ะ ค่ะ
องค์การแรงงานระหว่างประเทศเขาจะกำหนดเป็นวันเหมือนใช้คำว่าวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกละกัน
ค่ะ
ก็คือ World Day Against Child Labor นะคะซึ่งแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีการจัดทำสัมภาษณ์เด็กผู้ใช้แรงงานหรือมีอะไรตั้งหลายรูปแบบหลายอย่าง
ค่ะ
สำหรับในปีนี้ปีนี้นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
สิบเก้าค่ะ
ทั่วทั่วโลกเพราะนั้นเขาก็มีกำหนดประเด็นนะคะเขาใช้คำว่าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า Protect Children from Child Labor นะคะ
ค่ะ
now more than ever นะคะเพราะนั้นเขาใช้คำนี้ค่ะเพราะนั้นถามว่าสิ่งที่ทางดรแหม่มถามเนี่ยก็เป็นประเด็นซึ่งเราให้การส่งเสริมและเราดำเนินการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องช่วยกับเราเหมือนกัน
ค่ะก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แรงงานเด็กใช่ ที่เลวร้ายที่สุดนะคะใช้คำว่าเลวร้ายที่สุดค่ะ
เลวร้าย ที่สุดต้องที่สุดด้วยค่ะค่ะ ก็วันนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะว่าเด็กทำงานได้ไหม เด็กสามารถทำงานได้ค่ะ แต่ภายใต้เงื่อนไข ที่จะไม่เข้าข่ายของเรื่องของอายุ หรือลักษณะของรูปแบบการทำงานที่เลวร้ายที่สุด และลักษณะงานอันตรายค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกาญจนาภูลแก้วนะคะ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการสนทนาภาษาแรงงานผ่านช่อง YouTube Channel ง่ายๆค่ะ แค่กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Channel ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ กสร Channel เปิดเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน